สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับอ่าล่าสุดนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของบอสลูกแก้วครับพี่น้องนะครับ ด่วนล่าสุดครับมื้อนี้นะครับเราก็ได้เข้าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านครับผมนะครับ หลังจากที่มีช่องใน TikTok ช่องหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ที่ไปแขวนเพิ่นนะครับ แขวนรูปเพิ่น แล้วก็แซะบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ อ่าที่เนี่ยเราก็บ่ยอมนะครับ เราก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เว้าว่าได้ปรึกษาทีมทนายแล้วนะครับ มื้อนี้สดๆร้อนๆก็เลยเข้าไปแจ้งความที่สภอขอนแก่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับอ่าหลังจากที่ FC นะครับเห็นแล้วก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่า สุดยอดเลยจ้าเป็นกำลังใจให้บอสลูกแก้วนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า เยี่ยมเลยบอส จัดเลยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า ย้ายเป็นกำลังใจให้เด้อ บอสลูกแก้วเก่ง มีความมั่นและก็มีความ ชัดเจนเด็ดขาดดีชอบสันพี่น้องนะครับ คนนี้ก็บอกว่า เป็นไงล่ะ คนที่ชอบแซะ จัดการเลยนะครับพี่น้องนะครับ อ่าอีกท่านหนึงก็บอกว่าเลิศนะครับสั้นๆนะครับ คนหนึงก็บอกว่าของแท้นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าจะได้เห็นหน้าแอดมินเพจนั้นแล้วสิ จะใช่คนที่คิดไว้ไหมนะนะครับพี่น้องแล้วก็หัวเราะนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าของจริงนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเจอของแท้เป็นไดสันว่าพี่น้องนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่า บอกแล้วอย่าห้าว เขารู้ดีว่าใครเป็นใคร เป็นไงล่ะสันพี่น้องนะครับ อีกคนนึงบอกว่าใช่คนที่เราคิดไว้เปล่านะครับ หลายคนหลายท่านก็อยากเห็นหน้าแอดมินช่องนี้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ก็ได้แซะบอสบิ๊กแซะค่ายโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอดครับพี่น้องนะครับ มามื้อนี้บอสลูกแก้วจัดให้ครับ นั่นแหละครับวันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลอ่าอัปเดตนะครับจากเพจนับเบิลนายนะครับ เพิ่นก็เอามาลงไว้ แบบซี่ครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเพจเพิ่นด้วยครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับหนูออกก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนูอองได้ครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารใหม่ดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ